ไปกู โอ้โหไอสัตว์มีคนตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่อุ้มมันวะ มึงไปอุ้มช่างดีเออ
หัวหน้าผมมาแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ถึงไหน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูขยับตัวไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ครับ กูสับหนึ่งเสือดำด้วยจ้าครับ
พี่ว่าไง
อะไร
พร้อมแล้วพร้อมแล้วแค่นั้นนะ
พี่ว่าลำดีป่ะ
มันบอกคนจากที่ฟังมันพูดแล้วคนมันเยอะขนาดนั้นไม่น่าได้เล่นป่ะ
น้อยพี่
น่าต้องวิ่งหนีอ่ะ
ไม่โอกาสน้อย
พี่มีไปด้วยดิพี่มี
พี่คุณอยู่ไหม
มันต้องบอกว่าถ้าพี่จะเล่นเน้นเก็บอะโอกาสที่ฆ่าน้อย
บอกเลยพี่อนิเมะมันอ่ะ
ใครอยากเก็บไปซื้อ bandage รอเลยครับ bandage
เฮ้ยไปเล่นกิจกรรมก่อนนะ
ไม่มี
เก็บดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกับสิริก็ได้
bandage ครับ bandage bandage เลย bandage
อีโวว่างสามนะพี่
อีโวนี่ไงป้าพี่เฉินสวัสดีครับ
ครับ
เออไปอีโวเลยโจ
ได้เดี๋ยวเบิกรถให้
ไปอีโว
มีปะ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เข็มทิศอยู่ไหนวะ ไอ้น้อยบอกรถนี่กูแปลงมึงก็ได้
ผมไม่เห็นอะไรเลยผมไม่เห็นอะไรเลย
พี่เฉิน
จะแล้วนี่ออกดิ
หนูของอะไรนี่
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเว้ย
พี่เฉินหนูขอก้อนหน่อย
พี่โจ
อะไรวะ
สับผมตรง
พี่เฉินหนูขอก้อนหน่อย
นี่ทำผมเหี้ยอะไรมึงเนี่ยให้โจ
ไอ้เฉินไอ้เฉินมานี่มานี่
ว่าไงว่าไง
รับพี่เฉินนะครับ
ไม่ถือว่าก่อนถือว่าก่อนสุดท้ายก่อนออกแก๊งเลยนะ
เออก่อนออกแก๊งไงโจ
ว่าไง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 เพื่อน
รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่มึงเอ้ยไอ้โจงออกไปออกไปออกไป
เออว่าไง
คุยธุระจะคุยธุระไอ้โจออกไป จะออกไม่ออก
ออกครับออกครับ
ใช่แล้วตั้งแต่เมื่อวานอ่ะที่มึงแบบว่ามีประกาศนะว่าแบบเอ้ยจะมีประชุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องสำคัญใช่ไหม
อีโวว่างหนึ่งนะ
มันทักตั้งแต่ตอนนั้นทักทั้งวันทั้งคืนเกือบชั่วโมง
เอาครบแล้ว
ป้าหนูจะโดนไล่ออกไหมป้าหนูกลัวป้าหนูจะโดนไล่ออกไหมแม่งทักกูทั้งวัน ทักว่าหลุมมึงเอาแม่งซะหน่อยดิ
เดี๋ยวเราประชุมแก๊งทีเดียวประชุมแก๊งทีเดียว
โจขึ้นมาเร็ว
ไปเถอะ เอ้านี่มึง
ไปไปไป
พี่จะจำกันให้ได้นะเว้ย
นี่ละส้มทันไหมเขาเรียกช่างไปแล้วอ่ะ
กิจกรรม
แก่งเสื้อแล้วพี่
ไปคันไหนอ่ะหนูไปคันไหนอ่ะ
พี่เฉิน
พี่เฉินไปป่ะนี่
ไม่พี่เฉินพี่จะไปอะไรพี่จะไปผัวกับไอ้ผัวหรือเมีย
ไปกับโอ้ไปกับผัวกับเมียเอาเป็นผัวเมียไปด้วยกันไหม
ไม่ขึ้นมาปากดีขึ้นมาดิ
โอเคโอเคโอเค
เอาแม่ไปฆ่า เอาแม่ไปฆ่า
ไอแวนเริ่มเลยพี่ไม่เกี่ยวไอแวนเป็นคนเริ่มด้วย
ล็อกรถแล้วขับลงน้ำแม่ง
ไอแวนเป็นคนเริ่มด้วย
เดี๋ยวก็มาเคลียร์ค่าแก๊งนะ
เมื่อกี้มึงเปิดหน้าเมคกูเลยนะเมื่อกี้
ได้
แซวเล่นนะพี่เลิฟอย่าเครียดดิเออ
ตัวไปดิเอ้าเหี้ยเอ้ยไปกับโจมิก ไอ้น้อยอยู่ปะเนี่ย
พี่เปิดไอ้เปิดแบบออกมามันจะเป็นรูปแบบว่าเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะอยาก
เก็บเหมือนไอ้เก็บ airdrop อะครับพี่แค่นั้นอะไม่มีเลยนี่
ไอ้เลือดไม่เต็มว่ะ
พี่เกียร์พี่แบบอนิเมะส่งอนิเมะส่ง
อะไรคืออยากวะโทนี่
ได้เหรอ
เออมันยืนมันชอบยืนเก็บกันแบบ
อ่ะได้
ไหนอะไรคืออยากที่เองบอกอะ
ไม่แต่กูอยากเก็บ
แต่ถ้ามัน
ได้ candy
ถ้าประกาศอะเดี๋ยวถ้ามันลงเรามันจะเป็นอยาก
อ๋อจุดมันจะขึ้นใน map ใช่ปะ
กูปั๊มทุกอย่างอ่ะ
ใช่มันจะเป็นรูปอยาก
ทั้งเพจทั้งไอ้นี่มากูปั๊มแม่งหมดอ่ะ
นั่นไงใช่ป่ะที่พี่ mark ป่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ฟักทอง
อ๋อ process ฟักทอง
พี่แกงเนี่ย
ไม่มันจะเป็นห้าเหลี่ยมมาสี่สี
มันจะเป็น
เหลือง
มันไม่มีให้เก็บ
มันพี่เห็นหอยข้างซ้ายมือป่ะ
อ่าฮะ
ที่เป็นลูกตาเอามันจะคล้ายๆกัน
อ๋อใครไวใครได้เลยอย่างงี้
หนูกลัวมา
เอาจะเป็นอยาก
เกาะไม่ต้องใช้เกาะไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ข้างเดียวโอกาสเก็บ
ค่าอย่างเดียวอย่าเก็บเหรอ
ไม่โอกาสเก็บมันก็เก็บได้แต่ต้องเนียนเก็บแล้ว
โอ้โหเนี่ยพูดอย่างงี้มันจะรอดเหรอวะ
เอ้ยมันผมได้มาสองลูกนะเมื่อวาน
ปืนยิง cancel เหมือนเดิมป่ะ
มึงเก็บกี่ลูกมึงเก็บกี่ลูกได้สองลูกอ่ะ
เก็บโคตรเยอะเลยเหรอ
เอาไอพี่เดี๋ยวผมเอาเด็กไปส่ง
ไอพี่จุด
โอเคเรื่องครับดีครับ
เอานั่นโพเสนี่หว่า
อะไรนะครับพี่
โอเคมึงอยู่กับพี่เฉินเลยมิด
เปล่าพี่จะถามว่าไอ้ปืนมันยิงแล้วมัน cancel เหมือนเดิมใช่ไหม
สรุปได้กี่ลูกไอ้เกมอยู่จนถึงกี่โมงอะบอก
ยิง cancel ไหมไม่พี่อันนี้ไม่ใช่ดอกแบบนั้น
เอดีไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเลยเดี๋ยวเขาชุบให้
ใช่พี่
เหี้ยเกือบ10 โมงอ่ะ
มัน30 วิมันจะเกิดขึ้นเองพี่อันนี้คือเปิดสคริปต์แล้วไง
เกือบตาย
30 วิเกิดเอง
แล้วลูกมึงอะลูกมึงอะ
ครับ
ผมยิงให้พี่พี่เอากระสุนให้ผมปะล่ะ
ลูกมึงน็อกเหรอ
น้อง
ลูกกูไปก่อน
ยิงเยอะสัตว์เลยด้วยแล้วถ้าตัวกูเด้งขึ้นมาก็
หมูหมูต้องหมูต้องหมูต้องหมูไป
เปิดพี่เปิดจะอยากอะไรเนาะ
อยากอ๋อ เอออยากจริงด้วยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าพี่เป็นผมพี่พูดว่าไงอ่ะ
พี่น่าจะเรียกว่าแผ่นคุกกี้ว่ะ
อยากวะฮะ
พี่น่าจะเรียกว่าแผ่นคุกกี้นะมันเหมือนแผ่นคุกกี้อ่ะ ก็เรียกซะงงเลย
อยาก ห้ามเก็บข้างบนแล้วก็ห้ามนั่งเก็บ เอาแล้ว บ้านเมืองแม่ง
เย็ดเคเท่ว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะ
อย่างนี้แหละครับ
เชี่ยเฟี้ยวสัตว์
พี่ดูคนดิเยอะกว่า คนบึ้มอ่ะบึ้มแบบโอ้โหบึ้มอ่ะ
ไม่แคสเหรอ
โอ้โหไม่แคสแต่บึ้ม ปืนทุกปืนมาหมดอ่ะ
เฮ้ยแต่เฟี้ยวดีว่ะ
ไม่ต้องใช้ปืนนะพี่ใช้
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
แล้วก็ไม่ได้พอ
bandage กดหลบอย่างเดียว
ใช่ครับ พี่ดูฝูงซอมบี้ของจริงก็เป็นยังไงอ่ะ
ฮะนี่คือคนมาถึงก่อนก็เก็บแล้วดิอย่างงี้
โอ้พี่ไม่ได้จะมีคนยืนเฝ้าอยู่แล้ว
ก็ฆ่าเยี่ยคนยืนเฝ้าก่อนเหรอ
โอ้ยยืนขึ้นเขาเปิดก๊อตอะดิ
โอ้โหเยี่ยมันไม่ตายทำไงอ่ะ
อ้าวก็นัวไง
อ๋อนัวกันมั่วเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยเหี้ยตากระบอด
ดูดิดูคน
ไหนวะไหนวะโอ้ยเหี้ยคนเขาเยอะเลยสัตว์
นี่
เหี้ยยังไง
พี่เอ้ย
มานั่งเก็บอ่ะคนนั้นมานั่งเก็บอ่ะ
นั่งเก็บอยู่ อร่อยแล้วห้ามนั่งเก็บนะครับห้ามนั่งเก็บนะ
อุ้ยเหี้ย
ผมให้หนูหน่อย
นี่แน่
กูครบอยู่ครบอยู่พี่
ผมให้หนูหน่อยเอ้ยอ้าว ผมปั๊มเป็น
อย่าทำเพื่อนกู
เหี้ยตาย
โอ้ย
ไอ้สัตว์มันแทงไม่ตายมันแทงไม่ตาย
นี่แน่เฮ้ยห้ามนั่งเก็บนะครับ
หนูปั๊มแล้วเด็กหนูคืออะไรอ่ะ
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ว้า
โอ้นายกมันยิงอ่ะ
เกือบตายโอ้โหไอ้เบชั่นกูเฉยแม่กูดังแท้ๆ ไอ้เหี้ยความยุติธรรมไม่มี
เอาไอ้เหี้ยเขาได้พอดีเลย
ไอ้เหี้ยอย่าว่าแต่ไร้ค่าเลยฆ่ากันเองเนี่ยกูเห็นมีแต่คนจะฆ่ากันเองเนี่ย
ที่โคตรเยอะเลยสัตว์ เหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะน่ะ เหี้ย เออเออ เออ
เฮ้ยใจเย็น
ผมต้องเปลี่ยนช่องว่ะ เหี้ยตกชิบหายเลยสัตว์
หมดหมดบอกแล้วหมด
ช่วยเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บ
เหี้ยมันเก็บไปแล้ว
อย่าแทงกู
มิเกลเนียนฆ่ามิเกล
อย่าแทงกูอย่าแทงกูอย่าแทงกู อย่าแทงกูอย่าแทงกูอย่าแทงกู
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู
ไอ้มิเกลเก็บอยู่
เหี้ยเนี่ย
เก็บรัวเก็บรัว
พี่ลาโชค
ปั๊มรัวปั๊มรัว
ตายแน่นอน
ปั๊มรัว ปั๊มรัว
ไอ้แล้วโดนกูทุกดอกเลยตอด
ลูกอื่นพี่ดู
รัวปั๊มรัวปั๊มรัวกูไม่เสียดายประเดชด้วยมาดิกูโลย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 ิ
โอ้ยพี่เฉิน
ไอ้ลูกมา
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ฆ่ามัน
เหี้ยใครได้วะ
หนูได้เกียร์หนูได้
เบสดูหนูหน่อยพี่เบส
กูโดนยิงอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บอลไอ้เหี้ย ไอ้บอลไอ้เหี้ย
โอ้กูโอ้กูโอ้กู
อย่าขึ้นบนเก็บครับ
อย่าขึ้นบน
อย่าขึ้นบนเก็บเฮ้ย
นายกอย่าแทงกู
บนแบนเดอร์เอาไม่เลิกแคนเซิลนะไม่แคนเซิลนะ
เสื้อ ขาวเสื้อขาวเฮ้ย
เสื้อขาวนะ เสื้อขาวนะไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้ห้าม
เหี้ยได้เว้ยหนูได้เว้ย
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้พี่กูได้กูได้กูได้
สวย
เหี้ยใครตีไว้สัตว์
กูไม่ได้เฮียอะไรเลยกูอยากได้
มีคนเก็บเยอะตรงนี้มีคนเก็บเยอะ
พี่เฉินเขาห้ามนั่งพี่
กูไม่ได้นั่งกูปั๊มยาเอากูตายอีก
แล้วดีกว่า
ถ้าทำเหี้ยอะไรกูจะเบรกกูไรควาย
โทษทีโทษทีโทษที
อีกลูกนึง
เขาห้ามนั่ง
กูไม่ได้นั่งกูปั๊มยา
ห้ามนั่งครับห้ามนั่ง
แสดงมันนั่งอ่ะแสดงมันนั่งอยู่อ่ะคุกเข่าอ่ะแสดงคุกเข่าเลยอ่ะ แสดงคุกเข่าอ่ะนะนั่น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 
ห้ามนั่งครับ
ห้ามนั่งครับห้ามนั่งครับ
ไปซะแล้วอดแดกกู
โดนปืนนายกโคตรแรงเลย
ขอนิดนึง
ไอ้เปรมอ่ะ กูก็โดนยิงตายแล้วกูไม่ต้องแทงมาหน่อยเปรม ดูกูดูปืน
ไม่โดนติดพิษอ่ะ หมูติดพิษอ่ะ ตายแล้ว
เก็บได้ไงวะคนนั้นอ่ะ
เกิดเรื่อยๆปัง
เฮียแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
กูยังเห็นแบบว่าคนนอนตาย
เออเฮียเข้าไปตอนนี้กูตายแน่กูไม่เข้าละ
พี่เฉิน
บ้า
พี่เฉิน
เก็บไงอ่ะ แต่ว่า20 ลูกพร้อมกันได้ปะวะ
เฉินเพื่อน
โอ้โหใครดิเมชั่นกูไอ้สัตว์
ไอ้แวน
เฮียพูดได้จังไร
กูทำเฮียอะไรกูยังไม่ทำอะไรมึงเลย
มึงไม่มาแทงกูเลยแหละแล้วใครดิเมชั่นกูก็ไม่รู้ไอ้ชิบหาย
แต่นี้แทงกันไม่ได้แล้ว แทงกันไม่ได้แล้ว
ไม่แทงกันได้แต่ไม่แทงคนอื่นไรสัตว์แทนที่รู้จักกันแทงคนอื่นก่อนแล้วก็แทงกันเองขวายเอ้ย
คนเก็บอะกูไม่แทงเลยเดี๋ยวมันก็โดนยิงตาย
ไม่ไงไรเฮียตายกูทั้งคู่ไม่เหรอมึง
ถูกลูก
เลยพี่เฉินไม่ได้เลย
จ้าตายแล้วจ้า
อุ้ย ขอโทษครับ
ตายหาซะให้แม่งตายหาอยู่นี่แหละ
พูดอย่างเงี้ยเฮ้ย
รู้จักกับ
ไปดูเจอแล้วตัวนี้มาแล้ว มาแล้ว แถวหอยมั้ง
ผมกระตุกจัดเลย
โอ้ไปซะกระตุกจริงว่ะ
ลงวัดใหม่มาด้วยน่ากระตุกจัด
นี่เหรอ candy 15 อันแล้วก็กาชา wave 6ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่เยอะนะให้โคตรน้อยเลยนะการไอ้ candy 15 อันเองนะ
15 อันที่พี่เก็บเป็นวันนะ
เป็นวันเลยเหรอ
เก็บบางคนเก็บครึ่งวันนะ
เดี๋ยวเมื่อวานเขาบอกถ่ายรูปก็ได้100 อันแล้วปะ
ใช่แต่เมื่อวานถ่ายรูปไอ้กิจกรรมถ่ายรูปอะแจกง่าย
แล้วเองได้ถ่ายปะ
วันนี้ถ่ายผมถ่ายมา
อุ้ยเองก็มีบานเลยดิ
ก็ผมได้ถ่าย5 คนไงพี่ถ่าย6 คนแต่ rollback หนึ่ง
ถ่าย6 คน rollback หนึ่งหมายความว่าไง
ก็มันอยู่ดีเซิร์ฟแตกแล้ว rollback มันหายไปอันนึง
อ๋อเอาแล้วงี้ไปเรียกคืนได้ไหมหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ใช่ปะ
ครับเขาไม่ให้เขาไม่ให้
สวยจัด
เขาให้คนถ้าสมมติก็1 คนมันแจก dog tag คนนึงถูกปะ
อ่าฮะ
เป็นแอดมินอะแอดมินเป็นผีอะ
อ่าฮะ
ผมได้
แม่งเคลียร์เราซะ
มัน1แอดมินได้20 อันอะ
อ๋อมันเก็บยากเหรอมันเก็บยากเหรออ๋อมันเก็บยากใช่ไหม
ที่เดินมา
เฮียเราจะทันปะวะเนี่ยคนป่านที่คนไม่มาถึงเก็บไปหมดแล้วมั้ง ไม่ได้มันเก็บแล้วอย่างที่เองบอกจริงว่ะไม่ต้องปั๊มว่ะ
ต้องปั๊มครับหลบมีดหลบอะไรพวกนี้
ถ้าไม่มีคนมาโฟกัสเราเอาเราจริงๆอะพี่ว่าโอกาสรอดได้อยู่นะ เฮียแต่ว่าชุดขาวสาวแม่งกรี๊ดว่ะ
พูดเดียวกันได้ปะ
แทงนี่ป๋าให้เขาเก็บเนียนน่ะ พี่เชิญหนูกระเด็นไกลเลย
โอ้โหไม่มีขนาดนี้ไม่ต้องปั๊มแล้ว
ไม่ทำไมมันขนาดนั้นน่ะ
เนียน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 
เก็บปะเนี่ยขายเก็บปะเนี่ย
เนียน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 ไม่มีใครเห็น
จะนั่งเก็บ
เนียนเนียน กูเนียนเนียนกูเนียนเนียนไม่มีใครเห็นกูหรอกกูเนียนกูปั๊มปั๊มรัวๆปั๊มรัวๆเฮ้ยอย่างนี้กูคนเดียวเนี่ยไอ้สัตว์ควายโอ้ ไม่กูได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงจะกลัวไปวะ โอ้ยนิดเดียวนี้ได้นะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูกดมาเด็ดตั้งเยอะ แต่ยำเอ้ย
ลุงสันอยู่ไหนช่วยด้วย
หมดแดกเลยกู เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยไฟไหม้กูตายเฮ้ยตาย
แล้วไฟอย่างแรงแล้วไฟอย่างแรง
แล้วไฟแม่งโคตรแรงเลยสัตว์
ปังเกินไปหรือเปล่า
สงครามโลก
ไฟเหี้ยเลยวะไอ้สัตว์
สงครามโลก
เอาเปลี่ยนแผนแล้ว
โอ้ย คนไม่จะไม่ได้แล้วชีวิต
อะไร โอ้เกิดมาติดไฟอีกไอ้เหี้ย
เกิดมาแล้วตายโดนเผาตลอด
ไฟอย่างแรงแล้วไฟอย่างแรง
แล้วไฟมันแรงไปแล้วไฟอ่ะฮัลโหล
มันอันตราย
ติดไฟติดไฟ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย
ทำอะไรพี่กู
แม่งไงกูเกิดแท้
ยังไม่ตายดิตัดไปเท่านั้นนะ
ข้างบนข้างบน
ไม่ตายด้วยปืนก็ตายด้วยไฟ
ขาแข็ง
ไม่ตายด้วยปืนก็ตายด้วยไฟเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไวจังวะ แม่งไม่น่าใส่สูทขาวมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเป็นเป้าหมายไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่าไปทันเก็บเลยเป็นเดียวตาย
ครับ ปั๊มปั๊มเนียนๆพี่เฉินปั๊มเนียนๆไปไอ้โจ้ช่วยด้วยน้อง เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเอากูใช่ป่ะไอ้เหี้ยหมวกเหี้ยอะไรเอากูป่ะเอาป่ะเอาดิ ปั๊มหลบอีกที เฮ้ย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  อย่าแม่ต้องกดเพน ไม่กดเพนตายเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยอย่านั่งเก็บนี่ใคร
อย่า
ปั๊มเพนกับปั๊มเพน
เฮ้ย
เกินไปปั๊มเพน
โอ้โห
ปั๊มเพน
ไอ้ควายเอ้ย แล้วมึงเอากูไปไหนเนี่ยกูไม่เกี่ยว โอ้ควายเอ้ย ไม่กูไม่เกี่ยว โอ้ย มึงไม่ไปยิงคนอื่นแล้ว
ดักเกิดเหรอ ไอ้คือดักเกิดเหรอ
มึงเป็นคนแบบไหนวะเออมึงเออเดี๋ยวสวยสวยเออดีดักเกิดเหรอเออดีสวยว่าดักเกิดเหรอดีตายหาซะมึง อุ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ควาย โอ้โห มึงไม่ให้กูเล่นเลยไง ไปกู โอ้ควายเอ้ย ไปกู โอ้โหไอ้สัตว์มีคนตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่อุ้มมันวะ มึงไปอุ้มช่างดีเออ
หัวหน้าผมมาแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่ไปถึงไหน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูขยับตัวไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้กูไม่ได้ขยับตัวเองอ่ะ เฮ้ย
ใจเย็นห้องบน
เฮ้ยตัวกูขยับไปเองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ตัวกูขยับเอง เฮ้ยตัวกูขยับเองอ่ะ เฮ้ยกูไม่ได้เล่นนะเว้ยเฮ้ยทำไมตัวกูขยับเองวะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
โอ้สัตว์เอ้ย
ข้างหลังข้างหลังป้าผัก
แม่งเอ้ยเฮียจริงๆ ปั๊บ
พี่หญิง
โดดปั๊บโดด
เดี๋ยวบักครับ
พี่หญิง
บักไม่เกิด
บักไม่เกิด
บักไม่เกิดครับ
บักไม่เกิดไม่สน
บักไม่เกิด
พี่หญิงพี่หญิงพี่
บักไม่เกิดครับ
ก้มไปเดียวเหมือนเดิมใช่ปะ
หญิงเองก็ลำบาก
ก้มอีกที
บักไม่เกิดบักไม่เกิด
ก้มอีกที
บักไม่เกิดนะ
ก้มอีกทีเอ้า ไอ้เหี้ยใครจะไปวะ
บักไม่เกิด
อดแดก ระยำจริงๆ เหี้ยอะไรวะ โอ้ระยำเอ้ย ไอ้กระต่ายเหี้ย โอ้ยไอ้สัตว์รถชนอีกกูชีวิต โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้ไปไหนสักที โอ้ยไอ้สัตว์อีกคัน มึงได้ไปขับขี่มาได้ไงวะ กูสู้คนเด้อ
มันกูแล้วปีเตอร์พี่รู้แล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยดูสภาพอีโวดิ ไม่ ขับเลยขับเลย
แม่งเอ้ยเล่นกูทุกคัน นี่ไป ที่มาร์ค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 ให้แล้วโอ้แต่ขึ้นรถไม่ได้ว่ะ
ไม่เห็นตัว
เหี้ยพี่ขึ้นรถไม่ได้ว่ะทีโน่ ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลย พี่ขึ้นรถบ่ได้น้อง เชี่ยเอ้ยขึ้นรถไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนั่งรถไปเขาก็ได้คุณขอติดรถไปด้วยได้ไหมฮะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไงพี่เฉินพี่เฉิน
ฮัลโหลเจอ
เห็นตัวแล้วเหรอ เออได้แล้วโทนี่ไปแล้วได้แล้ว
ไปนั่งดิสัตว์
ไปน้อง ไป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 
ล้อแตก
ทำไมล้อเองแตกอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่บังคับตัวเองไม่ได้เว้ยตัวพี่มันเดินเองแทงเองอ่ะ แบบไม่ได้กดอะไรเลยเว้ยเออมันเดินเองแทงเองเฉยเลย ไม่ได้ขยับอะไรเลยอยู่ดีมันก็ขยับตัวเองแทงเองหมดเลย ผีเข้ามั้งไอสัตว์หมอปลาสิงกูมั้งเมื่อกี้ โอ้แต่แม่งเก็บยากจริงว่ะ
ยาก
พี่เชื่อแล้วยากสัตว์อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเหลือ14 อันแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอลูฟี่กับเอสป่ะวะเนี่ยเมื่อกี้ ซ้ายนะน้องอ๋อซ้ายหน้า เมื่อกี้เจอลูฟี่กับเอสป่ะวะเมื่อกี้ เมื่อกี้ลูฟี่กับเอสป่ะวะ
เดิมพันยุคสมัยใหม่ป่ะพี่
เออน่ามาเดิมพันยุคสมัยใหม่แน่เลยว่ะ
โอ้กระตุกสัตว์
เนี่ยคนแม่งชนกันแบบโคตรโหดเลยว่ะ แม่งโคตรซอมบี้เลยว่ะ เชี่ยโคตรซอมบี้เลยว่ะ เออ ยังไม่จอดเหรอ
มาละเนี่ย ไปจอดตรงนู้นนะขยับไปนิดนะ
โอ๊ยไม่ทันละลงละ ฮ่าฮ่า แต่กู
โอเค
เหี้ยละไม่ได้ฟันเขาเลย กดเนียนก่อนหนึ่งที กดก่อนเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยใจคอมนุษย์ แม่งเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยตัวชิบหาย ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอ
โอ๊ย ไอ้กูเพิ่งเกิดแม่งลอยฟ้าเลยพี่หาย
อย่านั่งครับอย่านั่งครับ
เนียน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  เนียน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 ไอ้เฉินเนียนเนียนกูว่าเฮียนั่นแทงกูปะกูกดรัวๆเลยอย่าให้เงินกูปั๊มอย่าให้กูปั๊มอย่าให้กูปั๊ม
พี่เฉินได้นะ
โอ้โห
โอ้โหพี่เฉินเฮียไม่มีพี่เฉินนะ
ห้ามนั่งเก็บครับ
ไปถึงไปถึงไปถึง
ชัมโบ
จะรอดไหมเนี่ยโอ๊ย
ชัมโบ
โดนอะไรตายวะ
โคตรแรงเหี้ยแรงจัด
โดนอะไรตายอ่ะ
อย่าเรียกชื่อกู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 
ปืนยิงกระต่ายให้หน่อยดิให้กระต่ายล่วงเขาอย่างดี
โอ้โหไอ้เฮียกูปั๊มตั้งนาน
มันไม่ตายไว้ตัวเนี้ย
เหี้ยโคตรแรงเลยปืนเลยวะ
พี่อมตะปะเนี่ย
ปนินอย่าตีพี่ปนิน
แล้วกูก้ม
มาดิเอา
พี่มาอมตะตัวเนี้ย
เอาคนไม่เอาแล้วฟักทอง
ไม่มีคนหลังรถหลังรถหลังรถ
เอ้ยไม่ทันอีกแล้ว
สวยสวย
หมดแล้ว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 
แทงแม่งเลย
อย่าเกิดอย่าเกิดเกิดหน่อย
โคนมะม่วง
ไม่ได้แดกอีกแล้วว่ะน้อง
ชุบแบบชุบออดีกว่าพี่
ไม่ทันแดกอีกแล้วว่ะ
ไม่เขาชุบแบบชุบออไม่ได้ชุบแบบสคริปต์อะ
โอ้เชื่อแล้วว่าหมดของเร็วจริงว่ะยาหมดบานเลย ขึ้นไม่ได้ว่ะโทนี่
ต้องรอคนอื่นออกก่อนน้องพี่
เอ็งเห็นตัวพี่ไหม เห็นไหม
พี่เห็นตัวผมปะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know.